เสียโกมลก็ต้องมาจ่ายเพิ่มนะครับ
อัดไปเลยปะ อ๋อเดี๋ยวก่อนยังไม่เริ่ม
ใช้คาราเรือโขก็แม่นะครับการทำความสวัสดีนะครับคืนนี้ก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายอันดีนะครับ ทีนี้นั่งก็เดินทางมาจากพัทลุงนะครับมาจะลงอยู่3 วันเลยครับว่าถึงมาที่ไร่โกมลเนี่ย ข้องไม่ใช่ห้องในเล่นนี่กับในป่าในเขานี่นุกกัน มานอนกินข้าววัดอยู่3 วันครับกลานว่ามาถึงไร่โกมลนะครับ ก็ถือยินดีครับผมก็ส่วนหนึ่งนะครับที่ได้คุยกับ ผมอยากไอ้บ่าวเยอะเราถือเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องกันนะครับถึงบ่าวนี่เป็นตั้งปีเป็นตั้งน้องเป็นตั้งเจ้าเด้แต่ว่าแต่เดียวก็บอกไหนนั่งไปแล้วว่าไอ้แกเลยไอ้ทัดกันน่ะติดเบียร์2 ล้านลุดกันอ่านเนี้ย แค่ไปแล้วแต่เดียว นะบ่าวรับสามกันนะเด้2 ล้านเราติดกันลุดกันแล้ว แกเลยทัดกันแล้วนะครับ การหลังจากนี้สักพักนะครับพอเดียวแต่เดียวกันได้ตักทายใน ฐาน น่าจะมาเป็นอัยการนะครับกับคนบ้านเรานะครับก็ได้ยินดีนะครับอยู่จังหวัดนครศรีธรรมราช ก็ได้เป็นเพื่อนฝูงกับ โกมลนะครับเรือบ่าวก็ได้เดินทางเข้ามาเยี่ยมเยียน ในคืนนี้ด้วยก็ทำความสวัสดีด้วยนะครับแล้วก็เจ้าของพื้นที่ทุกคนนะครับ ทีนี้เรามาจากใต้เราแรงใต้นะครับทีนี้เดี๋ยวพอเราแรงใต้ไม่รู้ว่าเขาปกเข้าใจไหมว่าเราแรงไรนะครับก็แปลให้ฟังกันนะครับ ตอนนี้ก็ได้ แมงจังมาในป่านี่แบบนี้เลย นะครับสักพักตอนนี้ก็ได้ชมมานั่งอาจารย์ลุงทิพย์เทพนิรมิตนะครับก็ถือว่าเป็นศิลปิน ของเจ้าปากใต้เราถึงมีชื่อเสียงระดับบรมอาจารย์แล้วนะครับ ผมก็ออกมาตักทายแก <coughs> ทำความสวัสดีนะครับ หลังจากนี้ก็ ติดตามรับชมนะครับนั่งอาจารย์ลุงทิพย์เทพนิรมิตนี้เป็นต้นไปก็เราก็ว่าสักช่วงนึงนะครับพอได้เราไปรับนอนกันแล้วนะครับสักชั่วโมง2 ชั่วโมงนะครับทำความสวัสดีครับ
ได้ยินปะ ได้ยินปะ แต่ว่านั้นรู้ไหม
นั่นมันรู้ไหม
เอา รูนี้รูนี้
เหี้ย
โอนะโอ ยอรือ
แต่เมื่อกี้เหมือนได้ยินอยู่ ได้ยินนะ โหลโหลโหล โหลโหล อัดอยู่ยังนะ
อ่านแล้ว
เข้าไหม
พอหากเสียงผมไปรบกวนพี่น้องเอกบวนมิตร โปรดอย่าคิดเจงดาว่าตัวผม
นี่
เออ
โอ้ ไม่
ผมแสดงไปตามชะตาการนิยมจันทีจมอย่าตื้อโทษ
ได้ยินเสียงหนังตะลุงแต่ได้ยินเสียงพ่อนะ
มาดูดิ
โปรดอภัย
เออได้
เพราะดังทุกวันตรงมุนนั้นได้ตันยุคเพื่อปลดปลุกเยาวชน คนรุ่นใหม่
เพิ่มเอฟอีกหน่อยนะ
มัวแต่ยึดถือทำนองของไทยเด็กรุ่นใหม่ไม่ก้าวแก่ เพราะว่ามันเลไม่เป็น
เขาเห็นขยับไหม
ไม่อารัมพบท
ผมจึงต้องคิดพัฒนาก้าวอายุเพื่อดันลูกให้ก้าวหน้าตันตาเห็น ต้องปรับปรุงไปมากมายหลายประเด็นจึงจะเป็นหนังดัง ผู้กวางยอ
จริงๆขอบมืดก็ไม่เป็นไร
การเล่นหนังต้องเข้ากันตันสมัยพลิกแปลงไปตามบทเพลง
เออเอาตรงกลางเลย แสงก็จ้าเกิน
ที่เลงข้อ
ใช่
บ่นบ่นไปเขา
นั่งโรงไหนไม่ร้องเพลงเลงไม่โยเต็มยังพอเจงดา วายได้ไหม
ต้องเฝ้าไปเนี่ย
ฮะ
เพราะทุกวันนี้หนังตะลุงปลอมๆแล้วที่ผู้คนก็ยอมรับ
ต้องเฝ้าไปเนี่ย มีน้ำไหมเนี่ย
มี
แต่หนังจริงกับมาดูนเกือบจะมาสู้นะ
เอาไปเติมมา
น้ำอะไรเนี่ย
น้ำเปล่า
แล้วหาที่นั่งกัตเมเล็ด
เอาไปเติมมา
แล้วอันที่นั่งกัตเมมานั่งเลกันยิ่งใจแล้วผมจะนำนิยายมาบำเรอ
พอนั้นและเพื่อเสนอแขวง พอจะนำนิยายขึ้นบำเรอ เสนอแขวง ศีลจะดีเพราะมีธรรมคำเป็นฐาน เชิดดวงมาในปองผุดวิสุทธิ ค่าของศีลสุดต้อยร้อยวาที เกียรติจะมีเมื่อท่านรู้ดูศีลเป็น คนไม่สู้อย่าไปเหมาว่าเขาแพ้ เห็นคนแก่ชราอย่าข้ามหัว จงทำตนให้ประจักษ์เหมือนฝักบัว เลิกทำชั่วสุขจะมีนิรันดร เจริญสุขสวัสดีครับบรรดาพี่น้องทุกสาขาอาชีพทุกระดับชั้น เสียงที่ดังได้ยินได้ฟังอยู่ในขณะนี้เป็นเสียง อาจจะรบกวนโสตประสาทของบรรดาคุณ แต่ให้ถือซะว่าคุณได้ร่วมกันอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมพื้นเมืองของชาวภาคใต้ เพื่อที่เยาวชนรุ่นหลังจะได้สืบเจตนารมณ์กันต่อไปในวันข้างหน้า หลายปีที่ผ่านมา หรือหลายศตวรรษที่ผ่านมา ศิลปวัฒนธรรมพื้นบ้านของเรากำลังจะสูญหายและล่มสลาย ด้วยวัฒนธรรมของชาวตะวันตกมาแผ่ปกคลุมไปทั่ว ทำให้วัฒนธรรมของเราเกือบจะสูญหาย ออกจากโลกนี้ไปซะแล้ว แต่ด้วยแรงผลักดันของบรรพบุรุษ ที่ก็ได้ริเริ่ม
ตักข้าวมารอเลย
โครงการนี้กันมา
ตักข้าวมารอ
จึงเป็นแรงบันดาลใจให้กับบุคคลรุ่นหลัง
ไปดิเดี๋ยวรอเฝ้าให้
ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยไป
ที่ลุกขึ้นมาต่อสู้และประกาศศักดิ์ศรีว่าเราคือศิลปะประจำถิ่นศิลปินประจำภาค เพื่อยืนหยัดรับใช้บรรดาพี่น้องกันต่อไป
เสียงมาจากโน่นใช่ปะ
ทุกค่ำคืนผู้กับผมผู้ว่าการจัดเสียงแอบแป้งลงไปบ้างต้องกราบขอประทานอภัย เพราะวันแล้ววันเล่าจะเป็นปีเก่าหรือปีใหม่ งานวิกงานวัดบ้านนอกในกรุงหรือบ้านทุ่งแดนไกล ที่กับผม ได้ทำสัญญางานเอาไว้กับผมจะต้องนำพาชาวคณะทุกๆชีวิต
เสียงโคตรดี
ไปพบปะกับบรรดาพี่น้องเหล่านั้น จนไม่มีเวลาเป็นของตัวเองแม้แต่น้อย หลังจากเสร็จสิ้นภารกิจการแสดงหน้าเวทีทุกค่ำคืนบรรดาพี่น้องก็ได้กลับไปหลับนอนพักผ่อนเพื่อประกอบอาชีพกันในวันต่อไป แต่กับผมและชาวคณะสิครับยังคงระเหเร่ร่อนไปเรื่อยๆอย่างไม่มีที่สิ้นสุด คืนนี้มากันแล้วกับผมไม่มีอะไรครับที่จะนำติดไม้ติดมือกับความหวังกับทุกท่านได้ นอกจากกับผมได้นำสารนิยาย ซึ่งสะท้อน สังคมปัจจุบัน ให้บรรดาพี่น้องได้ เห็นสังคมปัจจุบันที่โลกเรากำลังแตกแยกกันอยู่ทุกวันนี้ สารนิยายเรื่องนี้กับผมตั้งชื่อเรื่องให้ชื่อว่า เพื่อนรักบนทางรักครับ ในนครทักษิณ มุมหนึ่งของนครทักษิณสถานที่นี้เป็นชนบท เป็นหมู่บ้าน ชื่อว่าหมู่บ้านนิคมพัฒนา ผู้ชายคนที่ไว้หนวด แต่งชุดอยู่ในเครื่องแบบของผู้ใหญ่บ้าน คนนี้ก็คือหมื่นสมานนั่นเอง หมื่นสมานพร้อมกับแม่สีไพร หมื่นสมานคอยกันจัดรุกบำรุงสุขให้แก่เหล่าอาณาบรรดาพี่น้องประชาชนภายในตำบลนี้ อยู่กันอย่างมีความสุข และสุภาพบุรุษหนุ่ม ผู้นี้ก็คือนายสมศักดิ์นั่นเอง นายสมศักดิ์ซึ่งเป็นบุตรชายคนน้อง ของท่านหมื่นสมานและแม่ศรีไพร นายสมศักดิ์ยังมีพี่ชายคนหนึ่งชื่อว่านายสมชายแต่ตอนนี้ ได้ไปร่ำเรียนอยู่ที่นครทักษิณ วันนี้หมื่นสมานแปลกใจเป็นอย่างยิ่งเห็นบุคคลทั้งสามขึ้นมาพร้อมหน้า กันที่บนเรือน บุคคลทั้งสามจะนำเรื่องราวอันใดมาพูดคุยกับท่านเมินสมานผู้เป็นบิดาหรือแม่ศรีไพรผู้เป็นมารดา ก็ติดตามหาความเข้าใจนับตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป กระผมพร้อมแล้วที่จะหยิบยื่นความชื่นสุขเพื่อปลอบปลุกทุกท่านในหันษา โดยกระผมจะนำความระรื่นชื่นอุรา มอบไปพี่น้องผาสุขใจไปนานวันสวัสดีครับจากกระผมและชาวคณะ ก็มีนิทานมาขยายหนุ่ยพอจันใจงอ ก็มีนิทานมาขยายหน่อยพอจันใจงอ ลงตนาหากมจนจมโตแต่คุยโมว่าฉลาด เธอนั้นแปลด้วยละกา มาทำคุยโมพูดเดือนจนเพื่อนหัวลงโมมัวมากมาย ไรเกณฑ์ซะ อันที่จริงเธอโง่เขามันโตการยัดวงวันใหญ่น้อย ปล่อยกับไง พี่น้องเตือนทำเป็นผู้ไม่รู้ควงดันทุรังไปในกา ทางเสียหาย ตำมันจังกันตั้งปีไม่มีใจกันมีให้หมด ยอมหมดเอง พอหมดเงินหมดงานกับบ้านพอมาเปิดหม้อกินเกลือเหลือแต่เบ้ ยามมันมีก็เพื่อนปักตำนักเลงเจ้าคืนเกรงกินแล้วเท้าแต่มอง พอกันหมดเหมือนโตตัวข้าวดองเดินลูกตมคมนะ มาไม่เอา ยิ่งดีๆแม่ก็หายก็ไม่เอาแต่ที่เอามาได้ ยิ่งไม่ดี พอแขกไม่ใช่ไทยไม่ใช่แม่บ้านเตือน แขกไม่ใจไทยไม่ใจแม่บ้านเพื่อนหรือเมียเพื่อนลูกติดตามตั้งสามสี่ แต่หาเปลี่ยนอย่างโตพอกันมีโหดที่ดีมันเคยได้แล้วที่มันหมดทางจน พ่อแม่เตือนแต่ทำเป็นเที่ยงเที่ยงขึ้นหน้ากวดคุยโมโหบาหน้าขึ้นคน เกิดเป็นจนคนพลัดพลังไม่อย่างต้น เธอเป็นคน ไม่รักดีน้องพี่เตือน ได้เมียดีพี่น้องพอก็ได้นะแต่ได้มาหน้าบัดสี กาลีเตือน พอมีเงินติดเป้าไม่เข้าเรือนเรียกลูกเพื่อนเมียเพื่อนเหมือนเร็วมาก สวัสดีครับพ่อ สวัสดีลูกเอ้ยสมศักดิ์เป็นยังไงลูกฮะวันนี้เธอแต่งตัวที่หล่อจะขึ้นมาหาพ่อ นายหนูน้อยนายเท่ง ก็จะไปไหนกันลูกนะ นั่นสิลูกลูกจะไปไหนกันเหรอสมศักดิ์ เห็นแต่งตัวหล่อขึ้นมาหาแม่ตั้งแต่เช้าลูกจะไปไหนกันเลยจ๊ะ คือผมจะเข้าไปในเมืองซะหน่อยครับแม่ ผมไปเยี่ยมพี่สมชายสักหน่อย เอาอีกแล้วจะไปเยี่ยมสมชายอีกแล้วไม่ใช่เหรอ ครับพ่อเพราะผมคิดถึงพี่สมชายครับพ่อ ดีแล้วลูกพี่น้อง ร่วมท้องกันเราก็ต้องมีความรักสามัคคีต่อกันลูกนะมีอะไรก็ ปรับความเข้าใจกัน นะนายหนูนุ้ย ครับผม ว่า มาที่นี่แรงกลางอยู่นะอ๋อไม่ใช่เล่นบ้านเราอะ เล่นบ้านเรา เมื่อไงเนี่ยเจ้าแหลงไหลเวลา ที่เสียชื่อถึงในหนัง เมื่องั้นจะปากอย่างเดียวนี่เวลาแหลงภาษากลางนี่แหลงไม่เป็นเดี๋ยวกูแหลงให้ เหมือนอย่าง กูแหลงให้ กูเวรกำกวยบ่เตียว ก็ไม่เคยกินเลยก็มีกินนี่มันเจ็บพุงตายโอ้ก็บอกแล้วว่าชักแต่ปากอย่างเดียวอย่าแหลงไหลอ่ะบัดนี้คนตายโหงมึงไม่รู้ว่าเล่นอยู่ที่ไหน เล่นที่ไหน ไม่ใกล้ๆบ้านปรินานะอ๋อ บ้านอะไรนะบ้านปรินาไกรคุป ชอทอ พรรคไทยรักษาชาติ ไม่ใช่เลย ฮะลูกศิษย์ของประยุทธ์ก็ อย่าไปมั่ว มึงละทุกเรื่อง อะไรอย่างพี่นุ้ย พี่นุ้ยไปยุ่งอะไรกับการเมืองไม่ได้ยุ่งอะไรกับแหลงหลกๆเลยแหลงสบายใจไม่ใช่ไม่ใช่ทำอะไร ผมเป็นคนขี้ลึ่งอย่างเงี้ยผมจะขี้ลึ่งอ่ะตายโอ้งกับใจด้วยแหละพวกคืนนี้ แม่มขี้ลึ่ง ไม่แหลงเล่นกันนี่ไม่ใช่แหลงก็จริงมันจะกินไม่ใช่แหลงกินกับข้าวดิอ่ะ ในดูนุ้ยดิพูดภาษากลางได้ด้วยครับผมจะพูดกับเนี่ย เด็กรามหน่อยอ่ะ รามเกียนหรืออ่ะไม่ใช่รามเกียนเลยบ้า เจ๊งไม่เก่าก้อยเก่าใจไหน ไอ้คนเราเนี่ยมันก็แปลก แปลกยังไงพี่นุ้ย มันไม่ค่อยมีน้ำใจทำอะไรก็ไม่ค่อยมีน้ำใจใจจืดใจดำ มึงรู้ได้ยังไงว่าใจจืดใจดำ วันนี้นะคุณหลักรถมา เฮ้ยอะไรนะคุณหลักรถมา อะไรหลักรถ อาศัยรถคนอื่นเข้ามา ให้นั้นไม่ใช่เขาเรียกว่าหลักรถเขาเรียกว่าโบกรถ อ๋อไอ้พันโบก ก็โบกก็โบก อย่าหลักมันนะไม่ใช่หลักรถ ก็โบกรถ กูโบกรถมา จากกรุงเทพมาที่นี่มึงเชื่อไหม รถก็หอกเที่ยวสุดท้าย ไอ้นักเรียนก็นั่งเต็มรถ มีคนแก่มาหลักทางอยู่ครึ่งทาง เอาอะไรเราลักเรา อย่าออกเป็นหลักเขาเรียกบุคคลแก่มาโบกรถครึ่งทาง คนแก่มาโบกรถครึ่งทาง คราวนี้ก็คนแก่นั้นขึ้นลูกน้องรถก็ไปรับคนแก่นั้นขึ้น พอรับคนแก่ขึ้นมาปั๊บ คนแก่ต้องยืนมึงคิดดู ยืนจากกรุงเทพมานี่ไม่ใช่น้อยนะ เลยไม่ใช่น้อย นะมันไกลแค่ได้แหละ พอมา มันเด็กนั่งดูตาแวว มันไม่มีใครที่เสียสละลุกขึ้นให้คนแก่นั้นนั่งเลย อ้าว ผมจนไม่ได้เลยน้อง พี่นุ้ยลุกขึ้นให้เขานั่งเดี๋ยวพี่นุ้ยลุกขึ้นให้คนแก่นั่งเดี๋ยวพี่นุ้ยเป็นผู้เสียสละ มึงลุกขึ้นให้คนแก่นั่งไม่ผมนั่งหลับใช่อ้าวแล้ว กัน ก็นึกว่าพี่นุ้ยเป็นคนเสียสละเรื่องไหนเราไปยืนเรานั่งอยู่บายใจแล้ว ทีนี้พอวิ่งมาต้นหนึ่งแล้ว อะไรนะ วิ่งมาต้นก็ครึ่งทาง นั่นแหละครึ่งทาง พอวิ่งมาต้นหนึ่งพับมาถึงคนขาด้วนคนพิการขึ้นรถ แล้วทีนี้ลูกน้องรถก็ลงไปถึงอุ้มขึ้นมานั่งอยู่ตรงกลางเลยรถบัสกันนั้น เวลาเรารถเลี้ยวไปขวามันคลิ้งกลับไปทางซ้ายรถเลี้ยวทางซ้ายคลิ้งไปทางขวาผมจนไม่ได้เลย คุณเท่งเชื่อไหม แล้วหนูน้อยทำยังไงเหรอผมยกขึ้นทั้งสองมือและสอดเข้าใต้รักแร้ ยกขึ้นไปอยู่โอนที่ราว แล้ววันนุกไอ้เท่งคุณเท่ง วันนุกแต่พอว่ารถเบรกทิ้งแกโยนไปประหน้าผมชัดกลับมาทางนี้พอรถเบรกทิ้งแล้วแกโยนกลับมาทางหลังลูกน้องรถก็ชักไปทางนู้นโอ้ วันนุกนี่คนยอกันทั้งรถนี่ ยอว่าไงอุบาทอ๋อ แต่นายหนูนุ้ยนี่ เสียอยู่อย่างหนึ่ง เสียอะไรเดี๋ยวพี่เท่ง นายหนูนุ้ยนี่ชอบบ้าผู้หญิง อ๋อนายหนูนุ้ยเป็นคนเจ้าชู้เลยครับพี่นุ้ยอ้าวใครบอกว่าเจ้าชู้ ผมไม่ได้เจ้าชู้ ไอ้ยะคุณเท่งก็แลเพื่อเป็นผมเจ้าชู้ นายหนูนุ้ยเป็นคนเจ้าชู้จริงๆฉันก็สังเกตว่านายหนูนุ้ยเป็นคนเจ้าชู้จริงๆใช่ แม่ก็สังเกตว่านายหนูนุ้ยเป็นคนเจ้าชู้จริงๆพี่นุ้ยเจ้าชู้ยังไงขนาดคนแก่ยังเอาเลย คนแก่ แต่คุณจะทิ้งอยู่นานแล้ว คนแก่นั้นแต่ว่ามันติดอยู่ที่หลานมัน ติดอยู่ที่หลานยังไงหลานบอกจะทิ้งแม่มันแล้วมันยิงพุงใช่อ่ะ ทุกวันนี้อยู่กับคนแก่เอ้นี่กูได้เมียแก่ กูแต่งเพลงไม่เพลงแล้ว เพลงอะไรอย่างพี่นุ้ยมีเมียแก่ มีเมียแก่รู้สึกจะแย่แล้วเรา ได้เมียมาตอนเมาเหมือนคำของเราเคยสร้าง พอเมาได้ทีกูเจอยีนี่อยู่ริมทาง พอเมาได้ทีก็เจอยีนี่อยู่ริมทาง นึกว่าเจอคือสาวห้างเลยข่มขืนนางเพราะตาลาย จะตามมาอยู่หวังได้เป็นคู่ร่วมเรียงกูอยากจะจีบให้จบเจียง แต่มันเถียงเลยทำไม่ได้ หลานมันกูว่าถ้าทิ้งยามันวันใด หลานมันกูว่าถ้าทิ้งยามันวันใด มันจะยิงให้มันเลยก็เลยตั้งใจต้องเลี้ยงดู ผมได้เมียแก่รู้สึกจะแย่จะแล้วครับ พอกูแทงมันยับ อีแก่มันกลับดื้อชู กูแทงมันยับแถมพลิกกลับขึ้นบนกู กูแทงมันยับแถมพลิกกลับขึ้นบนกู หวังจะเอามันให้อยู่แต่กลับเป็นกู และเกือบตาย มีเมียแก่รู้สึกจะแย่จะแล้วเรา ทุกวันมันขู่เขาหาหมากหาพลูให้มันให้ได้ กูว่าสักวัน เรานั้นต้องงูกัดตาย กูว่าสักวัน เรานั้นต้องงูกัดตายจะทิ้งเมียก็ไม่ได้เพราะกลัวหลานชายมันยิง พุง โอ้เก่งจริงๆพี่นุ้ย กับนกกันนี่ก็ไม่ใช่ใจ ได้เมียแค่รู้สึกจะแย่แล้วครับ พอ แทงมันรับอีแก่มันกลับเฮือโช กูแทงมันรับแถมพลิกกลับขึ้นบนกู กูแทงมันรับแถมพลิกกลับขึ้นบนกูหวังจะเอามันให้อยู่แต่กลับเป็นกูและเกือบตาย มีเมียแค่รู้สึกแย่ๆแล้วเรา ทุกวันมันขู่เราหาบากหาพลูให้มันไม่ได้ กูว่าสักวัน เรานั้นต้องกระตาย กูว่าสักวัน เรานั้นต้องกระตายจะทิ้งเมียก็ไม่ได้เพราะกลัวหลานใจจะยิง ผู โอ้ขอบคุณมากสำหรับเสียงปรบมือไหนใครตบที่ไหนอ่ะ ก็ยังไม่ได้ตบเลย ไม่รู้กู หูบังเบลไหมบังเบล ภาษากลางบังเบล เรามาแหลงเรามาแสดงที่เพชรบุรีมันอยู่ที่แค่กรุงเทพอะไรเช่นเราต้องแหลงภาษากลางเพราะฉะนั้นคนตามนี้ก็ฟังไม่รู้เรื่อง คนเราอย่าไปกินก็ของที่มันไม่เคยกินเลยอย่าไปกินก็ไป ไอ้ตัวเราดิตัวดำดำเหมือนมึงเหมือนกูเนี่ย มันไม่มีค่าอะไรหรอก ไอ้ใครบอกไม่มีค่าไอ้ตัวดำดำไม่เคยบอกไม่มีค่า อะไรมั่งที่มีค่ามึงเห็นวัวไหม วัวสีเหลืองมีไหม ไม่มี มีแต่สีดำ เลวกัน คือพ่อครับ วันนี้ผม จะขึ้นมากราบลาพ่อและลาแม่เพื่อจะเดินทางเข้าไปในนครทักษิณเพื่อเยี่ยมพี่ สมชายและแม่ ลูกจะไปแม่ก็ไม่ว่าแต่มีแม่มีคำถามที่จะถาม